ชี้เป้า หก สินค้าทำเงิน เพิ่มรายได้ในวันลอยกระทง พอถึงเทศกาลวันลอยกระทง เป็นประจำที่ทุกปีเราจะเห็นสถานที่ต่างๆ พากันจัดงาน มีผู้คนหลั่งไหลมาท่องเที่ยวอย่างคึกคัก ทำให้หลายคนมองเห็นช่องทางหาสินค้าออกมาขายกันมากมายในวันลอยกระทง ซึ่งก็มีไม่น้อยที่ขายดิบขายดี สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้ทางทีมงานขอชี้เป้าการเพิ่มรายได้ในวันลอยกระทง จะมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยนะครับ หนึ่ง กระทงสำเร็จรูป สินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่กระทง เพราะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนที่จะมาเที่ยว ไม่ต้องเสียเวลานั่งทำกระทงเอง มาซื้อเอาหน้างานง่ายกว่าเยอะ ถึงอย่างนั้นแม้กระทงจะขายดีก็จริง แต่ก็อย่าลืมว่าร้านค้าคู่แข่งก็เยอะไม่แพ้กัน สอง อุปกรณ์ประดิษฐ์กระทง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยากซื้อกระทงสำเร็จรูป เพราะบางทีการลงมือทำด้วยตัวเองนั้นน่าภูมิใจกว่า อีกทั้งยังมีกลุ่มเด็กนักเรียนที่บางทีต้องการหาซื้ออุปกรณ์ไปประดิษฐ์กระทงส่งครู ซึ่งเราสามารถสร้างรายได้ด้วยการจัดอุปกรณ์ประดิษฐ์กระทง แบบครบเซต เช่น ใบตอง หยวกกล้วย ธูปเทียน ดอกไม้ประดับต่างๆ ไว้ขายเป็นชุดๆ แค่นี้ก็โกยเงินเข้ากระเป๋าแบบสบายๆ สาม ดอกไม้ธูปเทียน ลอยกระทงเสร็จก็แวะเข้าวัดทำบุญสักหน่อย เป็นของคู่กันของคนไทยอยู่แล้ว เพราะงานลอยกระทงส่วนใหญ่ก็ล้วนจัดตามวัดต่างๆ จึงไม่แปลกที่สินค้าอย่างดอกไม้ธูปเทียนจะขายดีมาก สี่ ลูกโป่ง ไม่ว่าจะงานอะไรเทศกาลไหนๆ ลูกโป่งก็ยังเป็นสินค้าที่ขายดี ถูกใจเด็กๆอยู่เสมอ ยิ่งสมัยนี้มีลูกโป่งรูปร่างใหม่ๆ ออกมาเยอะเลย ทั้งตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก หรือสัตว์ต่างๆ ที่ดึงดูดความสนใจของเด็กได้ดีเชียวละ ห้า อาหารทานเล่น ซึ่งของทานเล่นที่ขายดีในวันลอยกระทง ก็อย่างเช่น ลูกชิ้นปิ้ง ไก่ทอด เฟรนช์ฟราย ผลไม้สด เป็นต้น หก เมนูเครื่องดื่ม ซึ่งเมนูเครื่องดื่ม ยอดฮิตก็มีให้เลือกกันเยอะมาก ทั้งน้ำอัดลม น้ำผลไม้ นมสดปั่น ชานมไข่มุก กาแฟโบราณ น้ำดื่มสมุนไพร หรือง่ายๆเลย อย่างน้ำเปล่าแช่เย็นนี่แหละ ขายดีเป็นกอบเป็นกำสุดๆ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ